เฮ้ยกูว่ากูจะไม่ชิงเจ็ดเทพแล้วนะรู้สึกว่าน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
จักรพรรดิครับลุง
เออจักรพรรดิอ่ะ รู้สึกว่าแม่งน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ที่พี่จีวรบอกไหนมา
เฮ้ยกูว่ากูจะไม่ชิงเจ็ดเทพแล้วนะรู้สึกว่าน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
จักรพรรดิครับลุง
เออจักรพรรดิอ่ะ รู้สึกว่าแม่งน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย กูไปคุยมาตะกี้เนี่ย
เขาว่าไงบ้างครับคุณลุง
ให้เรารอ
ก็เราขึ้นเจ็ดเทพอันดับหนึ่งตามที่มันพูดแล้วนี่ลุง
ก็ใช่ไงให้รอ
รอเขาจัดอันดับใช่ไหมครับลุง
จัดอันดับเสร็จก็ต้องรอเขาประมาณอีก7 วันอะตามกฎอะว่าเขาจะพร้อมกับเราตอนไหนอีก7 วันอะก็คือเนี่ยไม่รู้จะชิงกันจบตอนไหนก็นั่นอะเดือนหน้าแล้วก็อีก7 วันก็ประมาณนู่นอะ วันที่9วันที่10เดือนหน้าไอ้เหี้ยว่าไง
ตายเปื่อยตาย
เทพพร้อมมาเลยลุงทำไมจักรพรรดิไม่พร้อมอ่ะ
ไม่รู้แม่งไงไอ้เหี้ย
จำได้ว่าตอนนั้นน่ะที่ยังเป็นเจ็ดบาปอยู่ใครขึ้นจักรพรรดิคือต้องพร้อมโดนสกิดตลอดเวลา
ยุบกังแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยเป็นรัน 1.0 ดีกว่าไอ้สัตว์ไปชดแม่งไปเลยไอ้เหี้ยถ้าแม่งไม่ให้ความสำคัญอะ อย่างนี้ถ้ากูเป็น ASAP นะถ้าสมมติว่ากูเป็น ASAP นะไอ้เหี้ยกูไป เล่นกิจกรรมไอ้ที่พวกแม่งจัดอะแล้วกูไปอยู่อันดับที่4ดีกว่าไหมไปอยู่ที่4อย่างเงี้ยขั้นไว้ไม่ให้ใครชิงได้เลยเหี้ยมึงว่าไงวะ
ถูกครับลุง
เออไอ้เหี้ยใครจะชิงได้ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยใครร้องวะไอ้สัตว์
จูโฮครับลุง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์
ไม่ได้หรอกครับลุง
ไอ้เหี้ยจะซื้อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ไม่มึงว่าไม่ได้เหี้ย
เหี้ยไปค้างใหญ่เลยสัตว์เอ้ย
ไงนี่ไงเฮีย
พูดอยู่พุดปัดพุดปัด
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงไม่เนี่ยที่มึงร้องไห้ที่ลุงบอกจะยุบแก๊งหรือที่เขาไม่รักมึง มึงช่วยแยกแยะดิ
แอดดอปมาแล้วนะพี่
ไม่ได้ชิงจักรพรรดิมึงร้องไห้เลยไงจูโฮเหี้ย
อ้าว
มารีตอมรีตอม
airdrop ลูกไหนพี่
ลูกสองมั้ง
ไอ้เหี้ยมันประชดละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เจ้าเบะทำเหี้ยอะไรก็ไม่จูโฮมันหกหักไอ้เหี้ยร้องให้เบะใหญ่เลยสัตว์ว่าไงวะไอ้เหี้ย
เบะไปตีอยู่นี่
ที่ไหน
ฟัดฟึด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 ฟัดอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วร้องไห้เสียงไม่รู้ว่าไม้ค้างไอ้ควาย
เอาฟรีเหรอ
ใครร้องไห้ไม่ได้ร้องเลย
ไปดูเสียงดูเสียงนี่
เอาฟรีตีกันเองปะเนี่ย
เป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย
ถ้าใครยังอาละวาดไม่พอแล้วก็นะ
โอ้กิจกรรมเนี่ย
อกหักเสร็จ
ไม่มันก็ไปตีกันเองเลยไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวพี่ยังว่ากลับมาเอาค่าไฟ
คนในแก๊งไม่มีใครรักก็
เราเจอใครอ่ะเราเจอใครอ่ะ
เสาร์อาทิตย์
อินเวดกับเสาร์อาทิตย์ครับลุงอินเวดมี story ส่วนเสาร์อาทิตย์ไม่
อินเวดมันมีเหรออินเวดมันไม่มี
มีครับมีกับโนซอฟครับ
ตีกับโนซอฟครับลุงเพิ่งตีเมื่อกี้เลยครับ
ใช่ครับใช่
ไหนกูอินเวดอ่ะนะ
ใช่ครับ
เพิ่งตีเมื่อกี้เลย
เพิ่งตีเมื่อกี้
ที่รัว
ๆ
เขาตีขำ
เจตนาทำร้ายเลยครับ
นะ
นับบวก5
อินเวดมันเซียนขนาดไหนเราเป็นรองกับมันไหมสักยกไหม
ผมอยากลองครับคุณลุงผมอยากลองครับ
เขาตีกับโนซอฟถึงตี 2อะครับลุงไม่จำกัดใบใช่ไหมที่ใครบอกผมอะ
ตีวีเอามัน
น่าจะน่าจะไม่จำ
เฉย
เอาลองเอแซฟมาคุยแล้วครับเหลือไลเกอร์กับอินเวดยังไม่ได้ลองเลยครับ
มันน่าจะไม่ให้เราลองหรอกมันน่าจะให้มันน่าจะให้เรารอไอ้เหี้ยเว้ยที่เนี้ย
แต่อยากแก้ไลเกอร์นะ
ให้รอไอ้สัตว์
ที่เล่นแบบถึงตี 3ตี 2อะไร
ไลเกอร์แก้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวไลเกอร์แต่ว่าไม่อยากไอ้เหี้ยไฟกูเริ่มมอดแล้วให้รอเนี่ยไอ้สัตว์
อยากตีฟรีอยากตีชิง
ครับ
ก็ใช่ไงอยากตีชิงไม่อยากตีฟรี
ไม่ได้แพงก็มันครับ
รู้สึกเหนื่อยการรอไอ้เหี้ยแบบว่าอ่ะเนี่ยรอเขาชิง4 1ใน4จักรพรรดิใครได้ที่1ที่4อ่ะรอเขาเตรียมตัวสร้างโครงสร้างของอ่ะตีไปนะวันที่22อีก3วันกว่าจะจบ22 25จบแล้วเราก็ต้องรอเขา7วันอีกเพื่อเขาจะเล่นกับเราวันไหนอีกโอ้โหเหี้ย
โอ้ของมันมีเยอะมากเลยนะมันต้องรออีก
ไอ้เหี้ย
รอค่ำๆคนรอมา
โอ้โห
รอค่ำ
ของแม่งฟูอัลบั้มอ่ะ
คนรอเยอะๆแม่งก็ท้อด้วยไอ้เหี้ย
โอ้พี่โจ
เออ
พี่โจเบะใหญ่เลยพี่โจ
ไม่จบอีกเหรอ
มา
โยพี่ลองมาทั้งชีวิตแล้วพี่
airdrop เริ่ม airdrop เริ่มใครยิงคนสุดท้ายรับเลย500,000
เสาร์อาทิตย์นี่
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเปล่า
กูแยกเลยกูแยกเลย
เฮ้ย
ทีนี้ไม่ค่อยมีเงินด้วยดิ
ทีมเป้าทีมเป้าทีมเป้า
airdrop เริ่ม
ทีมสามปะเนี่ย
กี่คนกี่คนกี่คน
คนเดียวคนเดียวไม่มีทีมคนเดียวคือ500,000
คนเดียวมันก็มี
ในงานทีม
ก็เดียวอ่ะ
ทีมมีอยู่แล้ว
มันก็จับเป็นทีมไปเลยมันก็จับเป็นทีมไปเลยมันจะได้ไม่ลำเอียงด้วย
ใช่ทีมกี่คนทีม2หรือทีม3
ทีม 10ทีม
ทีม3เลยอ่ะ3 3แล้วจับทีมจับเลยอ่ะ
3 3ใครอยู่ใครดี
3 3อ่ะ
เฉลียมาเฉลียเฉลีย
ทีม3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 
พี่มองหาเป็นคนแรก
เฮ้ยแยกดิวะของแดงอ่ะ
ทีม3ทีม3ทีม3
เอาของแดงก่อนเลยเว้ยพวกเรา
จริงป่ะเนี่ยคนสุดท้ายนะคนสุดท้าย
ต้องกระทืบของแดงแล้ว
กระทืบก่อนเลย
ทีม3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 ไปไปทีม3มาจากทีม3
นี่เดี๋ยวนี้มาดิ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 เนี่ยลุงอยู่กับเรา
สามพอดี
โอเค
เอาเลยละกันฝั่งนู้นนะถือไม้อ่ะ
โอเคพี่
เล็งไอ้เหี้ยเป๊ปก่อนเลยตัวฟรีสัตว์
นี่ลุงฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเขาประชุม
ผมไม่เอาอ่ะ ไม่เอา เอาพี่
จุกดี
วิ่ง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 ที่โลมัน
ใครเกียร์ตะจุกลงมาจุกก่อนใครเกียร์ตะจุกลงมาจุกก่อน
ไปดิเฮียชุบก่อนสัตว์
ไปเลยไปพี่รอชุบง่ายๆเลยพี่รอชุบพี่รอชุบเล่นไปเลยเนาะ สวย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 
คุยเหอะเฮีย โอ้ยเฮียท้อว่ะสัตว์เอ้ย
เรื่องเรื่องตีตึงไปตีตึงด้วยตีตึงไปแล้ว
ตีตึงเฮียอะไรวิ่งเข้าไปต่อยเฮียโชคหมุนไม้มาทีเดียวตายห่าเลยสัตว์
พี่เป็น
เดี๋ยวไป 1.0 กันดีกว่า หาเข้าแก๊งดีกว่า เจ๋ง ขอแบบแก๊งกากอะ ไม่ต้องแก๊งเก่งอะจะไม่อยู่หัวเมืองครับผมมาอยู่แก๊งล่างเมือง ไปหาอะไรเล่นชิวๆดีกว่าไอ้เหี้ย เซ็งละไอ้เหี้ยแม่งเล่นเสิร์ฟหลักแม่งรอนานเกินไอ้เหี้ย มีแผนจะกลับไปเล่น Red Dead ไหมถ้า Red Dead ทำได้เกิน32คน เกิน32คนที่อยู่ร่วมกันแบบเนี้ยอะแบบเนี้ย ใน GTA ถ้า32คนเกินไป32แล้วมองเห็นคนอะผมจะกลับไปเล่น เอาแค่นั้นเลยครับเอาแค่นั้นเลย เซิร์ฟไหนก็ได้ในไทยอะที่เปิดอะและทำได้อะผมเล่น ใช่มีโอกาสที่เขาจะเกินถ้าเกินอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นครับถ้าไม่เกินผมจะไม่เล่น บอกว่ามีโอกาสให้มันมีจริงๆขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาบอกผมแล้วกันผมจะกลับไปเล่นครับ
ไป
เดี๋ยวเอาจานนี้เอาจานนี้
ตามก็ได้ครับลุงไม่ต้องตามก็ได้
33ได้มันไม่ได้สิต้องเกินหน่อยดิเฮียมันจะได้มันๆหน่อยตอนที่เราเล่นมันมีปัญหา
พี่เลยเอาอยู่นู่น
สักเกินสักประมาณให้มันได้สัก60คนอะ60คนตรงนั้นอะพิงหัวโยก ใช่ระบบมันดีครับแต่มันติดตรงแม่งไม่เกิน32อ่ะ
องนัวองนัวองนัวเฮียจกเอาเฮีย เอาเฮียจกเอาเฮีย เอาเฮียจก
เชี่ยใครวะเชี่ยเวทดอกคงไม่ใช่หรอกมั้ง รอสมดเลยสัตว์
ตื่นไหมตื่นไหม
ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น ชมพี่กูก่อนชมพี่กูก่อน
ว้าเหี้ยกระจอกเหี้ยตีกาก
โอ้ยคนเลือนอ่ะตีเนี่ยคนเลือนอ่ะคนเลือนอ่ะตีเนี่ย
มีคนชุบมึงไอ้
ลุงชุบ
ตีนี่คนเลือนอ่ะโอ้เตงกันโดนชุบเลยครับเตงกันโดนชุบเลยครับจะร้องอะไร
เหี้ยร้องอีกแล้ว
เตงกันโดนชุบเลยร้องอะไร
ตายแล้วก็ร้อง
เออเตงกันโดนชุบเลยร้องอะไรไม่รู้ว่าได้เงินฟรีครั้งแรกกินนิ่ม
ขี้ร้องเป็น
มาครับมา เรือดูดิเรือละเรือละเรือละ
ลำโพงไม่ต้องเก็บมันไม่หายลำโพงมันไม่หายครับ ไอ้ถ้าวางไว้แล้วมันหายเร็วกูก็คงไม่วางแล้วมั้งไอ้เหี้ย มันไม่หาย